จ้าวฝูตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแหวนจิตวิญญาณ ในตอนที่จ้าวฝูยืนอยู่อีกฝั่งของกับดัก เขาก็ได้มองดูพวกมิโนทอร์แล้วก็หัวหน้าของพวกมันที่กำลังวิ่งไล่เขามา จ้าวฝูในตอนนี้เริ่มรู้สึกวิตกกังวลแล้ว เพราะเจ้าหัวหน้าของมิโนทอร์นั้นมีความรวดเร็วเป็นอย่างมาก มันน่าจะถึงตัวจ้าวฝูเป็นตัวแรก ก่อนที่ตัวอื่นๆจะโดนกับดักของจ้าวฝู สถานการณ์ในตอนนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอด ไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวังก็เป็นได้ ดังนั้นแล้วเขาจะต้องลดความเร็วของมันลง ทันใดนั้นจ้าวฝูก็เอาธนูจิตวิญญาณรุกผู้ยิ่งใหญ่ออกมา และยิงไปที่หัวหน้ามิโนทอร์ ลูกธนูได้กลายเป็นสีม่วง พร้อมกับพุ่งเข้าไปที่หัวของหัวหน้ามิโนทอร์อย่างรวดเร็ว เมื่อเจอธนูที่พุ่งเข้ามาที่หัวของมัน หัวหน้ามิโนทอร์ก็รีบปัดธนูนั้นทิ้ง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรจ้าวฝูก็ยังคงยิงธนูนั้นเข้าไปอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าเจ้าหัวหน้ามิโนทอร์จะเข้ามาใกล้จ้าวฝูเรื่อยๆ จนอยู่ห่างกันแค่ห้าเมตรแล้ว เฮ้ย เมื่อเจอศัตรูที่น่ารังเกียจเช่นนี้ เจ้าหัวหน้ามิโนทอร์ก็เริ่มที่จะง้างหมัดของมัน เตรียมที่จะต่อยมนุษย์ตรงหน้าของมันให้เละคามือไปเลย แต่ใครจะรู้ล่ะว่า จู่ๆ เจ้ามนุษย์ตรงหน้าของมันก็ยิ้มออกมา ทำให้มันรู้สึกมึนงงเป็นอย่างมาก หรือว่าไอ้เจ้ามนุษย์ตนนี้จะเสียสติไปแล้วนะ แครก ทันใดนั้นเอง กอบบินที่ซ่อนตัวอยู่ก็ใช้โอกาสนี้ในการเปิดใช้งานกับดัก ทำให้เหล่ามิโนทอร์ที่ยืนอยู่บนนั้นตกลงไปตามไม้ และหัวหน้ามิโนทอร์เองก็เสียการทรงตัว และก็เริ่มที่จะตกลงไปด้วย แต่ถึงแม้ว่ามันกำลังจะตกลงไป เจ้าหัวหน้ามิโนทอร์ก็รวบรวมพลังของมันทั้งหมดที่มี พร้อมกับต่อยออกไปยังจ้าวฝู ปัง การต่อยในครั้งนี้ได้มีคลื่นกระแทกออกมา ส่วนจ้าวฝูก็รีบกระโดดไปด้านข้าง คลื่นพลังนั้นได้ทะลุผ่านผ้าคลุมของเขาไป โชคดีที่จ้าวฝูยังมีการตอบสนองที่ดี เขาจึงไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก หลังจากที่ทำการต่อยลมไปยังจ้าวฝูเพียงไม่กี่วินาที หัวหน้ามิโนทอร์ก็ตกลงไปในหลุมนั้น ป้องป้องป้อง เสียงการตกลงไปโครมครามของมิโนทอร์นั้นได้ดังขึ้นในหลุมอย่างต่อเนื่อง ระยะต่อมาไม่นาน เสียงนั้นก็ได้หยุดลง จ้าวฝูจึงเดินไปยังริมหน้าผาเพื่อที่จะดูผลงานของตนเอง มิโนทอร์ส่วนมากนั้นได้ตายลงไป จะมีอยู่ก็แค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้จ้าวฝูรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากนั่นก็คือ เจ้าหัวหน้ามิโนทอร์ตนนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก ซ้ำยังคงดูแข็งแกร่งเป็นอย่างมากด้วย ฮึม เจ้าหัวหน้ามิโนทอร์ได้คลั่งไปแล้วในเวลานี้ ร่างกายของมันได้ปลดปล่อยออร่าสีเขียวออกมาอย่างเต็มที่ทำให้ร่างกายของมันนั้นใหญ่โตขึ้น ผิวของมันเองก็เริ่มที่จะเปลี่ยนสี และเขาของมันก็ปล่อยออร่าที่น่าสะอิดสะเอียนออกมาด้วย จ้าวฝูถึงกับรู้สึกร้อนรน และก็เร่งรีบสั่งการทันที เร็วเข้าเร็วเข้า ทันใดนั้น พวกกอบลินก็เริ่มเอาไม้มาเรียงกัน และโยนมันลงไปในหลุม เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ส่วนจ้าวฝูเองก็ไม่รอช้า เขารีบใช้แรงทั้งหมดที่เขามี โยนก้อนหินยักษ์ลงไปในหลุมนั้นอีกหลายก้อน หลังจากที่โยนลงไปได้สักพัก จ้าวฝูก็ถอนหายใจออกมา เฮ้ย โชคดีหน่อยที่จ้าวฝูได้คิดแผนสำรองเอาไว้ ไม่งั้นสถานการณ์คงเลวร้ายกว่านี้เป็นแน่ จากนั้นจ้าวฝูก็รีบมองลงไปเพื่อเช็คสถานการณ์ด้วยตาของตนเอง มันยังคงทำให้เขารู้สึกตื่นตะลึง ที่ยังมีการขยับเคลื่อนย้ายอยู่ข้างใต้หินนั้น จ้าวฝูจึงรีบสั่งการให้ทำลายหลุมนั้นทิ้งทันที เมื่อได้ยินคำสั่งของจ้าวฝู เหล่ากอบบินต่างก็ผงะและตกใจ แต่ทันใดนั้น พวกมันก็ใช้ลูกไฟ แล้วก็ลูกน้ำแข็งลงไปในหลุมนั้น แล้วก็มีบางส่วนที่ใช้ดาบตีขอบหลุม เพื่อที่จะทำให้หินตกลงไปทับพวกมัน ใช้เวลาไม่นานหลังจากนั้น จ้าวฝูและกอบบินอีกสามสิบสองตัวก็ทำหน้าที่สำเร็จ โดยใช้เวลาเพียงไม่นาน พวกเขาก็สามารถฝังหลุมนั้นได้สำเร็จเรียบร้อย แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้พักผ่อน จู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมา ก่อนที่มันจะหยุดในเวลาต่อมา เฮ้ พลังของหัวหน้ามิโนทอร์เนี่ยช่างน่ากลัวยิ่งนัก หลังจากที่ทุกอย่างได้เงียบลงไปสักพัก จ้าวฝูเองก็ยังคงรู้สึกตื่นตะลึงกับพลังของหัวหน้ามิโนทอร์ไม่หาย ดูเหมือนว่าพลังของมันนั้นจะมีมากกว่าเขาซะอีก ซึ่งจ้าวฝูเองก็ไม่ค่อยแน่ใจว่า หัวหน้ามิโนทอร์ได้ตายไปหรือยัง แต่มันก็น่าเสียดายกับไอเทมที่จะ drop ลงมา แต่สำหรับสถานการณ์ในครั้งนี้ ทั้งใช้เวลานาน อีกอย่าง ถ้าหัวหน้ามิโนทอร์ยังไม่ตายล่ะ มันคงจะเกิดปัญหาใหญ่เป็นแน่ หากว่าเขาลงไปดู หรือต้องการของที่ drop ลงมาจากหัวหน้ามิโนทอร์นั้น จ้าวฝูจึงได้ปล่อยมันไป เพราะไม่ว่าจะอย่างไร พวกมันก็อยู่ก้นหลุมที่ลึกหนึ่งร้อยเมตรแล้ว จากนั้นจ้าวฝูก็ได้พาเหล่ากอบบินเดินทางไปยังปราสาทที่พังทลายลง ประตูด้านหน้าปราสาทนั้นมีความสูงประมาณสี่เมตร พร้อมกันนั้นยังมีการแกะสลักที่งดงามติดอยู่ด้วย ในระหว่างนั้นจ้าวฝูก็ยังไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เนื่องจากว่าเขาอยู่ไกลจนเกินไป แต่ก็ยังพอมองเห็นได้ว่าที่ตรงกลางของประตูนั้นมีแหวนเงินติดเอาไว้อยู่ เจ้าแหวนเงินนี้มีการแกะสลักที่สวยงาม ดูเหมือนว่าจะเป็นรูปเอลฟ์สลักอยู่ด้วย จ้าวฝูจึงหยิบแหวนออกมาอย่างช้าๆ และดูรายละเอียดของมันทันที ซีเลียคลูมิน ระดับตำนาน ค่าสถานะ ทุกอย่างบวกสิบ รายละเอียด ผู้หญิงลึกลับที่ได้เปลี่ยนตนเองกลายเป็นแหวน แหวนวงนี้นำโชคมาให้กับผู้ที่สวมใส่ โห นี่มันของระดับตำนานเลยนะเนี่ย จ้าวฝูได้พูดออกมาด้วยความยินดี อย่างน้อย การที่เขาได้มาที่นี่ ก็ไม่ทำให้เขาเสียเวลาเปล่าเลย จ้าวฝูจึงรีบสวมใส่แหวนนั้นทันที ไม่นานก็ได้มีแสงจางๆที่กลายเป็นรูปร่างอยู่ตรงหน้าเขา โดยเป็นร่างหญิงสาวผู้หนึ่งปรากฏออกมา หญิงสาวผู้นี้น่าจะมีอายุอยู่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี เธอดูงดงามเป็นอย่างมาก ผิวของเธอก็ขาวดุจดังหิมะ ดวงตาของเธอนั้นเป็นสีแดง เธอใส่ชุดโกธิกโลลิต้าที่มีเสื้อตัวสีเขียวและกระโปรงตัวสีขาว โดยตัวเธอนั้นได้ปล่อยออร่าที่สดชื่นออกมาด้วย สวัสดีค่ะนายท่าน น้ำเสียงของเธอนั้นดูสดใส พร้อมกันนั้นก็ยิ้มออกมาอย่างน่ารักมายังจ้าวฝู จ้าวฝูได้จ้องมองออกไปอย่างตื่นตะลึง และเขาก็ยิ้มกลับแล้วก็พยักหน้าให้กับเธอ จ้าวฝูได้ทำการลองคุยกับเธอไปนานหลายนาที ทำให้เขารู้ว่าตัวเธอนั้นค่อนข้างที่จะสดใสและน่ารัก ลักษณะของเธอเนี่ยดีกว่าดาบอสูรนภาเสียอีก โดยชื่อของเธอนั้นมีชื่อเดียวกับแหวนนั่นก็คือซีเลียคูมิน จ้าวฝูจึงเรียกเธอว่าซีเลีย หลังจากที่ทำการพูดคุยกันอยู่สักพัก ซีเลียก็ได้กลับเข้าไปในแหวน จ้าวฝูจึงจ้องมองไปที่ประตูหินที่อยู่ตรงหน้าของเขา พร้อมกับพิจารณาอย่างดีถี่ถ้วน จ้าวฝูตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบ อัญมณีค่าสถานะ ในขณะที่จ้าวฝูมองไปที่ประตูหินอันงดงามเหล่านี้ เขาก็ยื่นมือออกไปและใช้กำลังของเขาเพื่อค่อยๆผลักให้มันเปิดขึ้น ด้านหลังประตูนั้นมีความมืดมาก จ้าวฝูสามารถมองเห็นแค่เพียงประมาณห้าเมตรข้างหน้าของเขาเท่านั้น มันเงียบสนิทมาก จนทำให้จ้าวฝูรู้สึกเสียวสันหลังเลยทีเดียว ในตอนที่จ้าวฝูเริ่มเข้าไปข้างใน ก็ทำให้เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ไร้รูปแบบ ที่ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจ จ้าวฝูจึงคิดถึงเหรียญคำสั่งที่เขาได้รับมา มันคือเหรียญคำสั่งป่าดงมืดมน หลังจากที่จ้าวฝูนำเหรียญคำสั่งป่าดงมืดมนออกมา พลังงานที่ไร้รูปร่างที่อยู่ตรงหน้าของเขาก็หายไปในทันที โดยจ้าวฝูได้รวบรวมเหรียญคำสั่งเหล่านี้มาได้ทั้งหมด หกสิบเจ็ด เหรียญ เขาจึงเริ่มแจกจ่ายให้เหล่ากอบบินที่เขาจะนำมันเข้าไปหลังปราสาทนั้นด้วย แต่จ้าวฝูก็มารู้หลังจากนั้นว่ากอบบินสามารถเข้ามาในนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องมีเหรียญคำสั่ง ดังนั้นแล้วจ้าวฝูจึงรีบเก็บเหรียญคำสั่งนั้นไว้ทั้งหมด และนำมาใช้เพียงเหรียญเดียวก็เพื่อตนเองเท่านั้น จ้าวฝูได้เป็นผู้นำกอบบินเข้าไป พร้อมกับจุดไฟเพียงแค่ไม่กี่ครั้ง ก่อนที่จะเข้าสู่พื้นที่ข้างหลังประตูปราสาท ตอนแรก ด้านหลังนี้มันดูคล้ายกับทางเดินที่ยาวมากๆ ซึ่งทำให้ทุกคนต่างก็รู้สึกวิตกกังวล แต่หลังจากที่เดินไปชั่วขณะหนึ่ง พวกเขาก็มาถึงป่าภายในปราสาทแห่งนี้ ข้างในนั้นมีความมืดมาก แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังสามารถมองเห็นข้างใน แล้วก็ทำอะไรบางอย่างอยู่ได้บ้าง บริเวณรอบๆนี้มีต้นไม้ที่เขียวชอุ่ม พร้อมกับมีเสียงแปลกๆ ที่ทำให้ป่าแถวนี้ดูลึกลับและก็น่ากลัว เดินหน้า จ้าวฝูและกอบบินของเขาได้เดินเข้าไปเพียงแค่ระยะหนึ่ง ก็ได้เผชิญหน้ากับกอบบินผู้ถือกระบองไม่กี่ตัว กอบบินเหล่านี้แตกต่างจากตัวที่อยู่ภายนอก เนื่องจากผิวหนังและดวงตาของมันนั้นเป็นสีดำ นอกเหนือจากการมองที่ดุร้ายของพวกมันแล้ว พวกมันยังได้ปลดปล่อยรัศมีแห่งความชั่วร้ายออกมาด้วย ในแง่ของความแข็งแกร่งนั้น พวกมันแข็งแกร่งกว่ากอบบินผู้ถือกระบองปกติ แต่นี่ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่ากอบบินของจ้าวฝูคือฮอบกอบบิน แล้วก็กอบบินแดงและกอบบินคราม จ้าวฝูไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย เมื่อฮอบกอบบินเดินเข้าไปถึง ก็ล้อมรอบพวกมันเอาไว้ และแกว่งดาบไปฟันรอบๆกอบบินเหล่านั้นจนกลายเป็นซากศพทันที นอกเหนือจากการ drop เหรียญคำสั่งแล้ว พวกมันยัง drop ชนิดของอัญมณีที่มีขนาดใหญ่เท่ากับเล็บ อัญมณีเหล่านี้มีสีและรูปร่างที่แตกต่างกันทั้งหมด บางอันเป็นทรงกลม บางอันเป็นสี่เหลี่ยม หรือบางส่วนก็มีรูปร่างไม่สม่ำเสมอ จากการ drop ของพวกมันแล้ว ก็ดูค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว จ้าวฝูจึงหยิบมันขึ้นมาหนึ่งอัน พร้อมกับมองไปที่สถิติ อัญมณีค่าสถานะ แดง ระดับขาว ค่าสถานะ Strength บวกหนึ่ง คำอธิบาย การติดตั้งอุปกรณ์นี้จะได้รับค่าสถานะพิเศษ โดยอัญมณีในที่แห่งนี้มีอยู่สี่ประเภทนั่นก็คือ สีแดงเพิ่มค่า Strength สีขาวเพิ่ม Int สีเขียวเพิ่ม Con และสีน้ำเงินเพิ่ม Agi เอ นี่มันคือประโยชน์ของดินแดนลับหรือไม่นะ เมื่อถืออัญมณีอยู่ในมือของเขาแล้ว จ้าวฝูก็ยืนอยู่ที่นั่นสักพัก และพิจารณาอยู่ชั่วครู่ นั่นจึงทำให้เขาตระหนักถึงคุณค่าของดินแดนลับแห่งนี้ โดยอุปกรณ์ในระดับครามนั้น ให้คะแนนเพียงแค่คะแนนเดียว อีกอย่างก็หาได้ง่ายอย่างเหลือเชื่อ แต่ในขณะที่อัญมณีเหล่านี้ดูเหมือนจะหายากมากๆ เช่นนั้นแล้ว อัญมณีเหล่านี้นั้นถือว่าคุ้มค่ามากกว่าอุปกรณ์ในระดับครามซะอีก เมื่อพิจารณาถึงเรื่องนี้อย่างถี่ถ้วนแล้ว รอยยิ้มก็ได้ปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าของจ้าวฝู ฮึม ตาฉินได้พบหนทางอื่นในการสร้างความแข็งแกร่งให้กับตนเองแล้ว แต่ทันใดนั้นเองก็ได้มีตัวตนที่น่ากลัวนับไม่ถ้วน บินออกมาอย่างเหลือเชื่อด้วยความรวดเร็วจากด้านข้าง ทันทีที่ได้ยินเสียงร้องของความเจ็บปวดออกมาในรูปแบบของภาพตรงหน้าจ้าวฝูในตอนนี้นั้น การจ้องมองของจ้าวฝูก็เปลี่ยนไป สายตาของเขาเย็นชา พร้อมกับดึงดาบอสูรนภาขึ้นมา และตวัดไป ส่องแสงสว่างวับวาวออกมา เครงเครงเครงเสียงกระทบกันของโลหะได้ดังขึ้นเนื่องจากดาบของจ้าวฝูถูกปิดกั้นโดยกรงเล็บของศัตรูทันใดนั้นเองจ้าวฝูก็สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเขาได้สิ่งมีชีวิตนี้ค่อนข้างคล้ายกับแมวมีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์มันถูกปกคลุมไปด้วยขนสัตว์ปกปิดรูปลักษณ์ของมันและเผยเพียงฟันที่แหลมคมหนึ่งซี่ ชื่อของสัตว์ประหลาดชนิดนี้แสดงให้เห็นว่าพวกมันคือแมวปีศาจแต่ไม่ว่าจะอย่างไรดาบของจ้าวฝูก็ยังคงปะทะเข้ากับกรงเล็บของแมวปีศาจทำให้แขนข้างที่ถือดาบอยู่นั้นเริ่มรู้สึกอ่อนล้าหลังจากที่อยู่ในสถานการณ์นี้ไม่กี่วินาทีปีศาจแมวก็กระโดดไปข้างหลังและซ่อนตัวอยู่ในป่าที่เขียวชอุ่ม เมื่อเห็นสถานการณ์ที่เริ่มแปลกไปจ้าวฝูจึงรีบร้องตะโกนออกมา รีบหนีเร็วเข้าจากการปะทะกันครั้งเดียวก็ทำให้จ้าวฝูรู้ว่าความแข็งแกร่งของแมวปีศาจนั้นอยู่ในระยะที่สองแล้วมิหนำซ้ำความเร็วของพวกมันก็รวดเร็วซะจนไม่น่าจะเหลือเชื่อในเวลานี้ถ้าฝั่งของจ้าวฝูไม่รีบถอยไปพวกเขาทั้งหมดจะต้องตายที่นี่เป็นแน่ หลังจากนั้นจ้าวฝูและกอบบินของเขาก็เริ่มถอยออกจากสถานที่แห่งนี้ในทันที ครึ่งชั่วโมงต่อมาจ้าวฝูและกอบบินของเขาก็รอดพ้นออกมาได้แต่พวกเขาก็ดูท่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเนื่องจากว่ามีกอบบินสามตัวเสียชีวิตในเวลานี้เหลือกอบบินอยู่เพียงแค่ยี่สิบเก้าตัว หลังจากที่ออกมายืนอยู่นอกประตูปราสาทได้จ้าวฝูก็ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่เมื่อเขามองเห็นว่าเหล่ากอบบินของเขาที่เหลืออยู่ในตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ฮึมป่าดงมืดมนนี้ไม่ใช่สถานที่ที่พวกเขาสามารถสำรวจได้ในขณะนี้เพราะสถานะของพวกเขาต่ำเกินไปและมันก็อันตรายเกินไปมากด้วย โดยความแข็งแกร่งของแมวปีศาจอย่างน้อยที่สุดก็อยู่ในระยะที่สองพวกมันมีการข่มขู่ที่รวดเร็วเป็นอย่างมากยิ่งไปกว่านั้นพวกมันก็มีหลายสิบตัวดังนั้นแล้วนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้จ้าวฝูยอมแพ้ในขณะนี้หลังจากที่ออกมากันครบแล้วจ้าวฝูก็ปิดประตูหินนั้นและก็ให้ไอเทมรักษาแก่กอบบินบางส่วนที่ได้รับบาดเจ็บส่วนตัวของจ้าวฝูเองก็ได้รับบาดเจ็บอยู่บ้างแต่ว่าภูตดอกไม้ทั้งสามก็สามารถรักษาตัวของจ้าวฝูได้อย่างรวดเร็ว เมื่อทำการรักษาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าวฝูก็นั่งพักลงไปบนก้อนหินขนาดใหญ่พร้อมกับเริ่มคิดถึงวิธีการและขั้นตอนในการที่จะเข้าไปยังปราสาทนั้นได้โดยที่ทำให้พวกเขาไม่ต้องได้รับอันตรายหรือได้รับอันตรายน้อยที่สุดแต่ไม่ว่าจะอย่างไรเนื่องจากจ้าวฝูไม่สามารถเข้าไปสำรวจยังป่าดงมืดมนนั้นได้ในขณะนี้ทำให้จำเป็นต้องล่าถอยไปก็เท่านั้น อีกอย่างจ้าวฝูก็อยู่ที่นี่มาเป็นเวลาครึ่งเดือนแล้วเขาไม่รู้ว่าสถานการณ์ในเมืองต้าฉินเป็นอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นมันก็ถึงเวลาแล้วที่จ้าวฝูจะกลับไป แต่การจะกลับไปในครั้งนี้ เขาจำเป็นที่จะต้องอาศัยโชค เพราะไม่รู้ว่าจะสามารถหาหมู่บ้านที่มีช่องทางการ teleport ได้หรือไม่ แต่นี่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องกังวลใจมากที่สุดหรอก เพราะว่าจ้าวฝูมียัน teleport ที่สามารถทำให้เขาสามารถส่งผ่านทางไกลได้ ภายใน หนึ่งหมื่น กิโลเมตร แต่ยัน teleport นี้นั้นมันหายากเป็นอย่างมาก และยังสามารถลดการเดินทางได้เพียงหนึ่งในสามเท่านั้น หรือถึงแม้ว่าเขาจะใช้ยัน teleport นี้ไป เขาก็ยังคงอยู่ห่างจากนครหนินซุนไปอีก สองหมื่น กิโลเมตรอยู่ดี ยิ่งไปกว่านั้น จ้าวฝูก็ยังรู้สึกลังเลที่จะใช้ไอเทมนี้ เพราะเขาต้องการใช้มันในสถานการณ์ที่ฉุกเฉิน เพื่อช่วยชีวิตเขาเท่านั้น แม้แต่ในการต่อสู้กับซื่อเจียนก่อนหน้านี้ เขาก็ยังไม่ได้ใช้มันเลย เพราะเขารู้ว่าเขาสามารถที่จะอยู่รอดได้ ถ้าหากว่าเขาทำการถอยออกมาทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ก่อนที่จะออกเดินทางจากที่นี่ไป จ้าวฝูยังคงต้องทำบางสิ่งบางอย่าง เนื่องจากป่าดงมืดมนนี้ทำให้เขาได้รับประโยชน์มากมาย เขาจึงไม่สามารถทิ้งมันไว้ได้ อย่างที่เป็นอยู่ในกรณีที่มีบางอย่างเกิดขึ้น จ้าวฝูจึงได้ตัดสินใจที่จะสร้างหมู่บ้านขึ้นณที่แห่งนี้ เพื่อปกป้องสถานที่นี้เอาไว้ เพราะมันยังจะช่วยให้เขาสามารถหาสถานที่แห่งนี้ได้ในอนาคต แต่ในเวลานี้ จ้าวฝูไม่มีศิลาสร้างเมืองนะสิ ดังนั้นแล้ว หลังจากที่กอบบินของเขามีอาการดีขึ้น เขาจึงรีบพาพวกมันไปสำรวจรอบๆปราสาทแห่งนี้ ว่ามันจะมีอะไรที่เขาจะสามารถหาประโยชน์จากมันได้บ้าง ในระยะ สิบ กิโลเมตรรอบๆปราสาท